ครับรถเพิ่นมาหาเห็ดพี่น้องนะ ปูน ตอนนี้ ทางเขาป่าเห็ดก็น้ำท่วมเรียบร้อยพี่น้องนั่น ถ้าเข้าไปทางห้วยก็ต้องลุยน้ำ พี่น้องนั่น เรียบร้อยครับผมตอนนี้น้ำอ้อมน้ำไทยอยู่ ตอนนี้ส้น น้องสองห้องน้องปลาข้าวน้องแฟนน้องเซล กลายเป็นทะเลสาบไปแล้วพี่น้องนี่ มิตรน้ำ สุดลูกหูลูกตาครับผม ท่วมอีหลีอีหลอเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ ท่วมจริงๆครับผมนี่ ลมแห้งพี่น้องลมแห้ง ปูนพี่น้องเพิ่นใส่มองอยู่พูนพี่น้องพูน เพิ่นย่างใส่น้ำมันแท้ครับผมนะนั่น ถือบ่ พอได้อยู่ว่าท่านว่า ขันลงไปขันลงมาในงานหน้านี่ท่วมหัวบ่นั่น
ท่วมมาเนาะ
เจ้าย่างทั้งคันแห่มันบ่
แล้วอันเนี้ย
โอ้ เออ ขันลงไปในคันงานหน้านี่ <laughs> เพียงข้อเลย <laughs> ฝนลงทีละลงไปในคันหน้าครับผมท่วมหัวเลยนั่น <laughs> ใส่เบิ่งดู
กินเครื่องนึง
โอ้
เออ
<laughs> หัวคำเด้เนาะติดตรงหัวคำมันก็มารอดแล้ว
เน่าหลาย
อืม
หลายแล้วนี่ก็ยังนี่อยู่
อืม
เอาเทียมจนอันนี้ ผัด
<laughs> ปลากุ้มปลานะเนาะโอ้หลายปลาอยู่ตัวนี้
ปลากระแยงปลา
เออ
โอ้ยปากหนึ่งเอาไป
ใช้แหน่อยู่พอได้กินอยู่
เอาไปไอ้สิ่งของยายนะ
บ่บ่บ่เอาดอก คือบ่ <laughs> บ่แม่นมีแต่หญ้าบ่มีแต่
ม่วง
เออ ตอนนี้คือทุ่งเศรษฐีห้านบั้งไฟนั่นก็ ทางบรรทุกพิมาน ท่วมเบิดพี่น้องเนี่ยเรียบร้อยครับผมนะไปไม่ได้แล้วครับ ตรงนี้คือน้ำไหลออกจากหนองแปนครับผมนี่ ตรงนี้ครับ หนองแปนอยู่ฝั่งนี้ครับผมนี่ โอ้ไหลออกแห้งเลยพี่น้องนะน้ำคุณครับ ไหลไปพุ่นครับผมไป น้องจับน้องล่วงน้องขนับไปห้อมบ้านตรงต้นครับผมอ่ะต้นทั้งน้องจับน้องซุ่มนี่ก็เริ่มขาวลายแล้วพี่น้องนั่น เขากำลังทอกก็เรียบร้อยเบิดครับผมนี่ น้ำขามทางมาฟังนี่พี่น้องนี่ น้องจับ ไปพุ่นกับไปโน่นไทยครับผมนะ เพิ่นเอางัวมาผูกวะนี่ เอามาผูกไว้บ่งัว อืม ผูกไว้โน่นมองนี่ครับผมนี่มอง น้องแป้น น้องบัวนะครับผมนี่ โอ้น้ำขึ้นแห้งครับ เดี๋ยวสิลุยน้ำไปเลยพี่น้องนี่เพิ่นว่าไปได้อยู่บ่ทันว่าลองเบิ่ง <laughs> น้ำขึ้นไปเบิดพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมหลายครับครับผม พอไปได้อยู่ โอ้ยมาหันนี่ข้างอีพี่น้องคุณ <laughs> รอดบ่เนาะรถแห้งรถห้างพี่น้อง รถก็ห้างมานี่หุ่นน้ำขวางทางอย่างครับผม ตรงนี้คือ น้องซุ่มพี่น้องนั่นนั่น ขาวแล้วครับผมแถวนี้แถวนี้มันต่ำเนาะ นี่ครับ เราจะเดินทางไปตรงนี้ครับผม อ่าพุ่นปลาแล่นพี่น้องโอ้ ปลาแล่นแซวเลย โอ้น้ำไหลเขา ไปทางฟังไอ้ โน่นไทยฟังของบัวโอ้ปลาแล่นไหมพี่น้องคุณ ปลาหลายครับครับผม น้ำกำลังไหลเขาฟังไปทางส้นหนองบัว ปลาเยอะเลยครับผมนี่ โอ้มืออื่นอาจจะมาบ่ได้ครับมื้อนี้ไปได้อยู่ ปลาหลายปลาหลาย เฮ้อ คุณปลาแลนแซวเลย ปลาแลนแซวเลย อ้าวเมืองครับผมนี่ตัวนี้ น้องซุ่มนี่นู่นน้องซุ่มพี่น้องนี่ มันไหลลวด ถนนเส้นกลางนนไทย สิขามมาฟังนนไทยแล้วครับผมนี่นี่ครับ โอ้น้ำขึ้นหลายครับพี่น้อง เมื่อวานนี่มายังบ่หลายทำนี่เลยพี่น้อง มีน้อยเดียวเมื่อวานนี่มาเมื่อนี้เรียบร้อยครับผมนี่ ไปฮอดกลางโน่นแล้วครับ นี่รถเพิ่นมาหาเห็ด พูดบรรยากาศหาเห็ดปวก ตรงนี้เห็ดปวกออกหลายครั้ง ได้บ่ล่ะได้บ่
เจ็ดตู้เจ็ดตู้
ได้บ่
โลละสี่ร้อย
<laughs>
กิโลละสี่ร้อย
ตัวนี้น้ำแกงน้ำแกง คุณ
สนใจมา
อยู่ในอยู่ใน นู่นก็มีไหนดูสิเห็ดปวกอ่ะ
นี่มาเลยครับโลละสี่ร้อย
โอ้งามคักเนาะ
งามงามอยู่อันเดียวนี่ละมั้ง
ป๊าดเนาะ โอ้งามคักเนาะ
เอาร่วมมิตรนำ
เอาอีนี่บ่แถวนี้บ่
แม่น
โอ้ยไปกินผัวชีพ
<laughs> แม่นบ่มาแต่เช้าเลยบ่
ไม่แต่ตีสี่โอ้ย
แม่น
โอ้ตีสี่
น้ำ น้ำมาหอดปีเดียวตัวนี้
ว้ายเข้ากลางนู่นแล้ว
ว้าย
นี่เมื่อกี้ล่ะ
ก้อนไหนบ่ทันออกออกมาเด้อ
เออ
ไปเด้อคุณนาย
ติดบ่ละรถติดบ่ละ
ออกติดจีดอก
ทางพอสุดไปนี่ซอยทางเขาอยู่นี่เอง ฟังเมื่อเด้อไปเบิ่งรถเขาก่อน
มาแล้วมาแล้ว มามามาให้เบิ้งแน่นี่ไม่ซ่องกับตาแน่ได้หลายวะ ใจเย็นใจเย็น ได้หลายบ่นั่น
ผมท่านได้ครับมางานนี้ผมตั้งใจแท้
ได้หลายบ่ บ่ โอ้ ใส่เห็ดนี่ใส่เห็ดมานี่ ฮะ เห็ดแม่ไม่ได้เห็ดบ่ โอ้เห็ดได้อยู่เอาไปเบิ้งไปเบิ้งไปซ่องกับตาเบิ้ง
มาหาใส่เดือนไปเสียบเบ็ด
บ่
มาเห็นเห็ดกันเลยเอา
โอ้ คุณถือว่าดวงดีแห้งเนาะ โอ้เห็ดปวก <laughs> เอ้เห็ดปวกออกงามแห้งเนาะ
เดี๋ยวใหญ่เบิ้งเดี๋ยวใหญ่เบิ้งเดี๋ยวจะว่าบ่งาม
เออเอาดอกงามขึ้นมาดู โอ้ เจ้าอยู่ใส่ที่นี่บ่
โอ้
โอ้
มันแล่นหนีน้ำมาหั่น
เอองามคักเนาะ
โอ้ยโอ้ยหักซะเนาะ
มาเห็นมาหาขี้กระเดียนบ่
มาขี้กระเดือนเสียบเบ็ดครับ
โอ้งามอยู่ดอกเออทำนี่ก็พอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่
งาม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 
เกือบครึ่งกิโล
เออเท่านั้นได้บ่ได้บ่เท่านั้นเท่านั้น
เท่านั้นได้ป้า
ได้ป้าบ่เอาไปดูที่ปลา โอ้น้ำขึ้นไว้เนาะหมู่บ้านผมมาน้ำอยู่ช่วงนั้นเองอยู่ในห้องนั้นเองในห้องนั้น มาเมื่อนี้ฮอดพี่แล้วป้าโถ
มันบ่
มื้ออื่นมันก็สิไหลฮอดพุ่นแล้วเนาะฮอดบ่อขยะพุ่นแล้วมึงส่งบรรยากาศหาเห็ดปวก ที่ป่าโนนไทยครับผมนะบางคนก็มานได้หลายอยู่ บางคนก็บ่ได้เลย <laughs> เอาท้ายคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ